มาแล้วครับรถชานเมือง สามห้า ปลายทางสถานีบ้านโป่งนะ หนึ่งหกเก้าก็ไล่หลังมานะนายเขา speed ไว หนึ่งเก้าก็ไล่หลังมานะครับตาม step ดูบริษัทหนึ่งหกเก้านิดหนึ่งนะฮะ มารอกันเยอะเลยอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้สิ้นสุดปลายทางที่สถานีบ้านโป่งแล้วค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป
เอ้าวันนี้หนีพี่ฮันนะ
การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
อ๋อ
ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดท ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเก้า ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานียะลา ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้างหลังของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากเข้าข่ายได้รับอันตรายร้ายแรงด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ